คือแพ้ Ps Stereo เนี่ยครับแม่ทุกคนงงหมดครับ โอ้โหไปชนะจ่าฝูงเฉยครับ ยายชาไม่เคยแพ้ใครด้วยครับ พีเอสมาปราบเซียนครับและชนะเยอะด้วย วันนี้ก็เต็มสูงครับชุดหลักที่เคยชนะพีเอสมาครับที่เจอชนะยายชามา เจ้าหาก็จะแหวกแล้วคืนมาหลังเลยครับมาเดียวตัน พอมาใกล้ครับโก เตะจ่ายมาเบียร์พีได้ไหมครับวันนี้ขาดเจ้าเปงครับหัวใจหลักครับแม่พลิกได้ด้วยเจ้าโกแล้วจ่ายมาตามช่องไม่ถึงครับแม่แล้วจะสวนได้ไหมครับออกมาขวาพีเอสยิงแล้วไม่เข้าครับแม่ จุดนี้น่ากลัวครับพีเอสเร็วครับบอกเลยครับ ไม่งั้นไม่ชนะยายชามาได้แน่นอนครับ ทำมาแบบนี้ทุกนัดครับจะลุ้นแชมป์ครับแต่มากระหย่อมกระแหย่มทุกนัดครับมาดีกันนะสองนัดครับ ไม่เคยมาฟูเลยครับ เสียได้แทนครับแม่แล้วโยกมาถึงแล้วเบียร์จะจ่อยิงไม่เข้าครับแม่ มันปั่นไซก้อยครับออกไปเยอะเลยครับ เดี๋ยวยิงติดอยู่ครับแม่วันนี้ขาดจะอ้อมครับสายแหวกอากาศ ออกมาใหม่พีเอส แล้วโยกขึ้นมาแล้วแปะเข้าสองเลย จับลั่นครับแม่ มาใหม่ครับโก้จ่ายมาซ้ายแล้วโยกแล้วแทงมาไม่ถึงครับ เสร็จมาใหม่พีเอสมองแล้วครับมองแล้วจะไปเองแหวกแล้วเสียบอลจะเปลี่ยนยิงไม่ได้ได้อยู่จะโกไม่ยิงเองครับแล้วคืนมาจะเต้ยิงไม่เข้าครับแม่ โอ้โหไปเล่นหน้าโกครับ เตะมุมเข้าดิ มาดามเจี๊ยบเตะมุม เราเซตแล้วใหม่ครับเต้ คือมาหลังแล้วครับ เราจะไปได้ไหมครับลูกนี้ออกมาใหม่ใกล้ๆมาดามเจี๊ยบครับถึงเกมอยู่ครับเจ้าโกให้มาเจ้าเบียร์พิงแล้วคืนได้ไหมแล้วเสียบอลพีเอสไหวมากตรงนี้แล้วจะจ่อยิงแล้วไม่เข้าอีกแล้วแม่ โอ้โหยังมาสวยแต่ยังไม่ได้ครับ เซตใหม่พีเอสโอ้โหเราจะแหวกเองเข้าซ้ายแล้วไปได้ไหมตามลายไม่ทันครับแม่ ใส่ค่าเข้ามาครับมาเจี๊ยบ เอาหาพลิกมาเจ้าเบียร์ได้แล้วแล้วเข้าซ้ายยังไม่ยิงเข้ามา ไปเอาฟาวจังหวะแรกครับฝ่ามาที่หนึ่งครับปีสเตลิว เอาจอโกยิงเองแล้วปั่นไม่เข้าแล้วปั่นก็เข้าด้วยแม่ โอ้บอลมันย้อยครับ โอ้ต้องบอกว่าเฮงแม่มีดวงด้วยตรงนี้ครับ เอาแล้วขึ้นนำไปแล้วมาดามเจี๊ยบ 1-0เราบังสวยครับก็คือบางหลังให้ไม้ใกล้พีเอสยกมาแล้วหลุดด้วยทางขวาแล้วมันจะไปรอเยอะไปหน่อยครับแม่ โอ้ไปรอบอลนิ่งครับโอ้โหก็เลยยิงไม่ได้ครับ แต่ละหมายมาดามเจี๊ยบโอ้จะเบียบางมิดเลยครับความใหญ่ครับแล้วคือหลังมาเลยมาที่เจ้าโก โกทางไม้ใกล้จะมีได้ไปเต้เต้ให้มาโกโกดึงอยู่และโยกอยู่อีกทีสับแล้วยังไม่ขอไปไหนครับแทงมาเจ้าเบียร์เจ้าเบียร์โดนประกบสองแล้วแหวกมายังได้อยู่ครับเสียบอลแล้วครับแล้วพลิกมาไม่ได้เป็นฟาวล์แม่ ฟาวล์มาที่หนึ่งครับของมาดามเจี๊ยบครับ ปีนี้ครับวันนี้ เพียสติล เราจะพีได้ไหมครับมาสวยเบียร์เบี้ยวขวายิงติดบอลครับแม่เตะข้างเข้ามาครับมาดามเจี๊ยบ10 นาทีสุดท้ายก็คือวันแรกครับเป็นทางมาดามเจี๊ยบครับนำอยู่ครับ 1-0เก็บมาได้ไหมยกมาซ้ายจะพลิกแล้ว เล่นมาใหม่มาดามเจี๊ยบ จะพลิกได้ไหมได้อยู่ครับแม่ จ่ายมาซ้ายเลย ได้ไม่ดีพอครับแม่ขอเวลานอกครับเพียสลิวครับ พักสักครู่ครับ
บอส ไอ้บอส บอส เท่าไหร่
40พี่
เป็นฟาวล์ก่อนครับว่า แล้วรีบเล่นขึ้นมาโมงกระยอยแล้วโอ้โห เพื่อเข้ามาตัวเองครับแม่เอาอยู่ในเกมก็ตอนนี้ครับเพียครับตามกันลูกเดียว
เป็น PS Stereo เตะข้างเข้าไปลูกนี้คือหลังไป ให้เอาไปทางขวา แม่จ่ายจะติดครับลูกนี้ ได้บอลอยู่ลูกนี้ตีอนันต์ มาดามเจี๊ยบครับมาดามเจี๊ยบ เหลือ3 นาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาแรก แล้วลูกนี้จะพลิกไปได้ด้วยจ่ายเข้ากลางมาแล้วยิงแม่ ยังติดเซฟครับ มาจ่ายเข้ากลางไว้แล้วเสียบอลพีเอสหลุดมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ยังเซฟไว้ได้ครับพี่ดาน เป็นลูกเตะมุม เอาแล้วสวนแล้วลูกนี้พี่โกหลุดไปแล้ว ยังไม่ยิงล็อกเข้ามายิงลูกนี้แต่ยังได้อยู่แต่มาไปแล้ว โอ้ยังติดแล้วออกหลังไป ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับแม่ เอาให้เอาไปทางขวาลูกนี้เบอร์6มาเป็นลูกเตะข้างครับของ PS Stereo เปิดไปแล้วยังไงลูกนี้แม่เกือบรับหลุดมือแล้วให้มาเลยลูกนี้ที่พี่โก้ มองจ้องอยู่แล้วจะเสียบอลแล้วลูกนี้ยังได้อยู่แล้วดึงกลับมาเสียบอลแล้ว PS ยังบุกสวนมาแล้วจ่ายยังติดครับลูกนี้ ออกข้างไป หลับไว้ได้ครับแล้วสวนมาแล้วครับจ่ายคืนมาแล้วยิงแล้วเนี่ยเรียบร้อยเลยครับ3-0เลย ตั้งกันใหม่ครับ PS Stereo 1 นาทีสุดท้ายครับ ได้บอลอยู่ครับมาดามเจี๊ยบแล้วยังไปได้ด้วยลูกนี้ยังได้อยู่ครับเบอร์10แล้วไปโดนทำไม่ฟาวลูกนี้แล้วยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้ โดนสวนไปครับลูกนี้จังหวะไม่ฟาวครับ ไล่มาแล้ว PS เป็น1-3ได้บอลอยู่ครับมาดามเจี๊ยบ จะไปเองครับลูกนี้แล้วแม่ เบอร์3ครับแม่ทำบอกข้างไปเป็นบอลของ PS เบอร์10แล้วโดนบีบไวแล้วเสียบอลจะได้ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ ตั้งกันมาใหม่ครับ PS Stereo ไปเองครับลูกนี้แม่ จะยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ เรียบร้อยครับหมดครึ่งเวลาแรก